ดินกับจอยและใครอีกคน ดินกับจอยทั้งสองอยู่ในช่วงระหว่างคบหาดูใจ หรือจะเรียกทั้งสองว่าเป็นแฟนกันก็ไม่ผิดนัก ดินรักจอยมาก และจอยก็รักดินมากเช่นกัน ก่อนมาเจอจอย ดินเป็นหนุ่มเพย์บอย มีสาวๆสวยๆมาติดพันมากหน้าหลายตา ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาปานเทพบุตรลงมาจุติยังโลกมนุษย์ แต่ดินก็ไม่ได้คบใครแบบจริงจัง จนกระทั่งมาเจอจอย หญิงสาวสุดน่ารัก ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดของมหาลัย ครั้งแรกที่ดินเห็นจอย เขาก็ตกหลุมรักเข้าทันที แล้วดินก็เริ่มจีบจอยอย่างจริงจัง เดิมทีจอยบอกตัวเองว่าจะไม่ยุ่ง เพราะชื่อเสียงของดินด้านผู้หญิงนั้นเยอะเกินไป แต่พอพูดคุยก็ทำให้รู้จักตัวตนของดินจริงๆ จากนั้นไม่นาน จอยก็ยอมตกลงเป็นแฟนกับดินตั้งแต่ตอนนั้นมา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของดินและจอย ที่ทั้งสองเป็นแฟนกันแล้ว ตอนนี้ดินกำลังขับรถหาซื้อของขวัญ ไว้สำหรับเซอร์ไพรส์แฟนสาว ทางด้านจอย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับมาฝึกงาน ก็จะมาถึงที่คอนโดพรุ่งนี้พอดี เอ จะซื้ออะไรให้จอยดีนะอ้อเอาแหวนที่จอยอยากได้ดีกว่า ร้านนั้นไง จอยต้องชอบแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น ดินก็ขับรถบึ่งไปยังร้านขายแหวนทันที ระหว่างขับรถไปซื้อแหวน ดินก็นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างเขาและจอย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรักและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ แต่ก่อนเขาไม่สนความรัก คิดว่ามันไม่มีจริง นิสัยใจร้อน วู่วาม ไม่คิดหน้าคิดหลัง แต่พอมาเจอจอย ทุกๆอย่างในชีวิตเขาเปลี่ยนไป และอีกไม่กี่เดือน ทั้งคู่ก็จะเรียนจบแล้ว ดินก็วางอนาคตไว้หมดแล้ว พอทั้งเขาและจอยเรียนจบและมีงานทำที่มั่นคง ดินก็จะไปขอจอยแต่งงานทันที เขารอไม่ไหวแล้ว เขารักจอยมากเหลือเกิน รักจนไม่คิดว่าจะรักใครได้มากขนาดนี้ ตอนนี้ดินก็มาถึงร้านที่จะซื้อแหวนแล้ว ดินเข้าไปไม่ถึงสิบนาที ก็ออกมาพร้อมกับแหวนที่จะเอาไปให้จอยในวันพรุ่งนี้ ระหว่างกำลังเดินกลับมาที่รถ สายตาของดินก็สะดุดกับคนคนหนึ่งของอีกฟากถนน ดินมองเพียงแวบเดียวก็คิด นั่นใช่จอยไม่ผิดแน่ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมกลับเร็วนักนะ แล้วทำไมไม่บอกเราเลยล่ะ อย่างนี้ต้องเจอทำโทษสักหน่อยแล้ว ดินยิ้ม ดินกำลังจะตะโกนเรียกจอย แต่ทันใดนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาโอบเอวของจอย พร้อมกับเด็กอายุหกขวบอีกคนหนึ่ง ดินอึ้ง อะไรกัน มันคืออะไร ดินได้แต่นิ่งอยู่อย่างนั้น จนทั้งสามขับรถออกไปแล้ว ดินสับสนไปหมด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนคนนั้นเป็นใคร คนรู้จัก เพื่อน หรือพี่ แต่มาโอบเอวคนรักของเขาพร้อมกับเด็กน้อยอีกคน นั่นมันคืออะไรกันแน่ ดินได้แต่ยืนกำหมัดอยู่อย่างนั้น ไม่ มันต้องไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อคิดได้เช่นนั้น ดินก็ขับรถไปหาจอยที่คอนโดทันที ระหว่างนั้นก็โทรหาจอยไปด้วย แต่โทรเท่าไรก็โทรไม่ติด ตอนนี้ดินใจร้อนรุ่มไปหมด เกือบเสียหลักตอนขับรถตั้งหลายรอบ แต่ในที่สุดก็มาถึงคอนโดของจอยจนได้ ระหว่างวนหาที่จอดรถอยู่ ก็ไปเจอรถคันหนึ่งเข้า มันคือรถคันเดียวกับที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ชัวร์ ตอนนี้ดินกำลังมุ่งหน้าไปที่ห้องของจอยทันที ก๊อกก๊อกก๊อก ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก ดินถึงกับผงา เพราะคนที่เปิดประตูคือผู้ชายคนเดียวกันกับที่ดินเห็นตอนนั้นเอง พร้อมกับเสียงของจอยถามออกมาว่า ใครมากันคะคุณ สวัสดีครับ มาหาใครครับ เอ่อ ขอโทษครับ ผมขอผิดห้อง ครับ ไม่เป็นไรครับ ดินได้แต่เดินกลับมาที่รถพร้อมคราบน้ำตาของลูกผู้ชาย ที่มันหลั่งออกมาอย่างไม่ขาดสาย ดินนั่งเสียใจอย่างหนักอยู่บนรถ ทำไมกัน ทำไมจอยต้องมาหลอกเราด้วย ที่บอกว่ารักเรามันคืออะไร ทั้งๆที่เธอมีสามีกับลูกอยู่แล้ว มาให้ความหวังเราทำไม ตอนที่ร้องไห้อยู่นั้น ตาก็เหลือบไปเห็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ชื่อดังเล่มหนึ่ง มันเขียนว่า ฆ่ายกครัวสามีภรรยา พร้อมลูกชายวัยห้าขวบ โดนฆ่าตายยกครัว ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากปมชู้สาว เพราะก่อนหน้านี้ สามีมีเรื่องกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาติดพันภรรยาของตนเอง อ่านต่อหน้าสิบเก้า พอดินอ่านจบ เอาวะ ในเมื่อมึงหลอกกู งั้นมึงก็อย่าอยู่เลย กูยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มึงรัก ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อมึง แต่มึงกลับตอบแทนกูอย่างนี้ งั้นมึงก็อย่าอยู่เลย อีจอย ดินหยิบปืนออกมาจากช่องเก็บของรถ ติดรถไว้เพื่อป้องกันตัว ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เอามาใช้อีกแบบนึง ดินเอาปืนเหน็บหลังแล้วขึ้นไปหาจอยที่ห้องอีกครั้ง ดินในตอนนี้ไม่มีจิตใจที่สุขุมแล้ว ตอนนี้จิตใจของเขาร้อนรุ่มไปหมด ด้วยความผิดหวังและเสียใจ ทำให้ดินไม่ลืมหูลืมตาแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก อ้าว คุณนั่นเอง มี ไม่ทันที่ฝ่ายชายจะพูดจบ ลูกกระสุนก็ผ่าทะลุสมองของเขาไปแล้ว ร่างของชายหนุ่มล้มตึงอยู่ตรงนั้นทันที ดินค่อยๆเข้ามาพร้อมปิดประตู หญิงสาวยังไม่รู้เรื่อง ว่าสามีของเธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว เพราะปืนของดินเก็บเสียงนั่นเอง หญิงสาวตะโกนออกมาจากห้องน้ำ ถามสามีว่า ใครกันคะคุณ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ตอนนี้หญิงสาวอาบน้ำให้ลูกน้อยอยู่ ทันใดนั้น ดินก็ก้าวเท้าไปที่หน้าประตูห้องน้ำทันที อึดใจเดียว ประตูห้องน้ำก็เปิดออก ตอนนี้ปืนกระบอกโตยื่นออกไปข้างหน้าเรียบร้อย พร้อมกับคำพูดของดินที่ว่า ลาก่อน จอย อย่า ฉันไม่ ปัง ปัง ลูกกระสุนทะลุสมองของทั้งจอยและเด็กน้อยทันที สองแม่ลูกตายคาที่ ทั้งสามศพนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ดินมองหน้าจอยครั้งสุดท้าย แล้วพูดว่า เธอทำตัวเองจอย แม้ฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่แบบนี้มันก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ดินพูดพร้อมน้ำตาที่ไหลอาบเต็มสองแก้ม ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไร เขาเจ็บมาก เจ็บจนไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดใดๆได้ ก่อนจะออกจากห้อง ดินเหลียวไปดูจอยครั้ง แล้วก็กำลังจะออกจากห้อง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ทันทีที่ดินหยิบขึ้นมาดู ก็ทำเอาเขาแทบหยุดหายใจ เพราะปลายสายนั้นคือจอย อะไรกัน จอยอยู่นี่ไง นอนอยู่ตรงนี้ ดินมอง แล้วนี่ใครกันที่โทรมา ฮัลโหล ดินจ๋า จอยใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ นี่จอยซื้อของฝากไปฝากดินเยอะเลย หวังว่าคงชอบนะ เออ เกือบลืมไปเลย วันนี้พี่แจนพี่สาวฝาแฝดของจอยกับครอบครัวเขาจะแวะมาหาจอยนะ คนที่จอยเล่าให้ฟังอ่ะว่าหน้าเหมือนกันมาก คนทักผิดบ่อยๆ เห็นว่าพี่แจนเขาจะแวะมาทำธุระน่ะ เลยแวะมาหาจอย เพราะเห็นว่าจอยจะกลับวันนี้ แล้วจอยก็อยากเจอหน้าหลานด้วย คงน่ารักน่าดูเชียว ได้ยินอย่างนั้นก็ทำให้ดินแทบอึ้ง มองไปที่คนทั้งสามที่เขาเพิ่งยิงไปอย่างเยือกเย็น โดยไม่ได้ถามอะไรเลย เขายังมีนิสัยเดิมๆที่ใจร้อน วู่วาม ไม่คิดหน้าคิดหลัง ทำให้ต้องเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดหลายอย่าง และครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความผิดธรรมดา แต่มันคือการฆ่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย เพราะความใจร้อนของเขาแท้ๆ ฮัลโหล ฮัลโหลดิน อยู่เปล่า เงียบเชียวนะ จอย ว่าไง มีอะไรเหรอ ดิน ขอโทษนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ดิน ขอโทษอะไร จอยงงอ่ะ ดินกดตัดสายนั้นไป ดินรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นสิ่งทดแทนในสิ่งที่ทำลงไป แล้วปืนก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจ่อที่ขมับข้างขวาช้าๆ จอย ดินขอโทษนะ ดินขอโทษ ปัง